สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ พามาดูบรรยากาศหน้าลานปู่นะครับ สวยมากนะครับเนี่ย ถูท้องฟ้าแจ่มใสนะวันนี้ บรรยากาศสวยๆนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับ ถ้าท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งคอมเมนต์นะครับ เข้ามาทักทายแอดมินได้นะครับ ดูบรรยากาศนะครับผม อากาศดีมากนะวันนี้วันเสาร์นะครับ เมื่อกี้ก็ขึ้นไลฟ์นะเพิ่งลงไลฟ์นะ เห็นแวบๆนะครับ ฝั่งนู้นนะ มีโครงการอีกแล้วนะครับ ด้านหน้าปู่นะครับนี่ มีโครงการอีกแล้วเราพาเดินไปดู โอ้ โครงการใหญ่อีกแล้วนะครับ เกิดขึ้น ที่หน้าลานปู่ปาริจิตนะครับ บอกแล้วนะครับ มีแต่ความเจริญนะครับ เข้ามาในพื้นที่ตรงนี้แน่นอนนะครับ ขออนุญาตเซลฟี่กับปู่หน่อยวันนี้ อืม บอกแล้วนะครับ มีแต่ความเจริญเข้ามาแน่นอนนะครับ ตรงนั้นก็ ขึ้นโครงแล้วนะครับ ตรงที่ร้านด้านหน้า เดี๋ยวจะไป ไปอยู่ตรงถนนนะครับ จะมองเห็นนะครับ เดี๋ยว เอ็ม ซี ให้ดูนะ หนึ่งนะ โอ้ มีแมคโครมาอีกแล้วนะครับ โครงการใหญ่ โครงการยักษ์ ด้านหน้าวังปูนะอืม แมคโครมาอีกแล้วนะครับนี่ ก็รอดูนะฮะ รอดู รออัปเดตนะครับ เอฟ ซี หลายๆท่าน รอดู รออัปเดตนะว่าเขาจะมีโครงการก่อสร้างอะไรนะ เราก็ลุ้นไปด้วยกัน สำหรับผู้ประกอบการนะครับ อนาคตนะครับ แถวนี้เนี่ย น่าจะไม่ใช่สวนมันแล้วแหละ อนาคต ตอนนี้ยังเป็นสวนมันอยู่นะครับ ตอนแรกอ่ะที่พื้นที่ลานปู่ก็เป็นสวนมันเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ก็พัฒนาไปเรื่อยๆแล้ว เดินไปดูใกล้ๆนะ โอ้เหมือนทำโคกหนองนาหรือเปล่า ทำคาเฟ่ไหมเนี่ย ก็รอดูนะครับ รอดู รออัปเดตนะครับ ด้านหน้า เดี๋ยวก็น่าจะถมที่นะครับ แปลน น่าจะแปลน พื้นที่นะครับ ถากถางแปลนพื้นที่แล้วก็ถมที่ขึ้นนะครับ ให้มันเท่ากับถนน ถนนเส้นหลักนี้นะครับ น้ำจะได้ไม่ท่วมนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะฮะ ตรงปู สวยๆเลยนะครับ เดินเดินอยู่ด้านนอกนะ ตอนนี้ให้ดูบรรยากาศด้านนอกมุมกว้างๆนะครับ เอากว้างๆไปเลยอ่ะนี่ พี่เหน่งมานะเนี่ย รถพี่เหน่งนะครับ นี่พี่เหน่งก็มา ฮุนไดนะ ฮุนไดจอดอยู่หน้าบ้านนะครับ เหน่งก็ไปไปมาๆนะครับ อำนาจเจริญ จำปาดง โอ้ น้ำดีเลยนะครับ ฝนตกตลอดทั้งคืนนะเมื่อคืน ปลามาปล่อยเลยเนาะ โอ้เนี่ยนะ ปลา แต่ว่าน้ำมันไหลไปตลอดนะครับ แล้วปลามาก็จะ ไหลไปเรื่อยๆ <laughs> ไหลตามน้ำไปนะครับ อ่ะ เดินดูบรรยากาศกันนะ เฮ้ย มีลำเหรอ เสียงลำนะครับ บรรยากาศที่ทุ่งนาก็จะมีงานลำเข้ามาเรื่อยๆนะครับผม มีงานลำเข้ามาเรื่อยๆ
ละเพราะว่าเท่านั้น ย่อมือใส่นอเนื้อเสียน ลูกขอเรียนอัญเชิญ ประทับดง จำปา ประทับดง
เดี๋ยวเราไปดูลำนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูลำ
ห่วงมานรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไปการให้ใดๆในโลกอย่าพ้นทุกโศกต้องให้อภัยทานชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดรอวยพรลูกหลานผู้กล้าอัญเชิญปู่มาประทับจำปาดง ขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอน โอ้ยนอใจฟังเอาท่อนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเข้าป่าน้ำสินข้อห้ามสามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อมซ้อมเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอนทุกยากหอนลำบากปานใดให้มีศีลในใจสู่เย็นเรื่องเลื่อย
โอ้ลำเดียวนะ แอดแอนนะ
เอาอาเอื้อยให้ทำบุญสั่งก่อสังขารเฮานั่นนอบ่จริงแท้อีหลี จากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดน นอสุดท้ายเออ
เสร็จละ เพลงแรกนะฮะ
เพลงแรก
คือดับ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตา ปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้มา บันดล ทางเอ๋ยมือประนมนอละแม่นยอ